เดี๋ยวเราจะมาถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายกันนะครับ ก็จะมีตำแหน่ง นะครับสองจุดนะครับ ที่เราจะต้องถอดก็คือเป็น ปลั๊กนะครับ ตัวตำแหน่งที่ต้องใส่เติมน้ำมันนะครับ แล้วก็ตำแหน่งเดรนนะครับ จะอยู่ด้านใต้นี้ นะครับ ก็จะเป็น โบนขนาดเดียวกันนะครับ ก็คือ ใช้กับประแจ หกเหลี่ยมนะครับสิบสองมิลนะครับ ขนาดเดียวกันนะครับ นี้ ไม่ยากนะครับ ก็ น้ำมันนะครับที่ใช้ใน recommend สำหรับตัวน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ควรจะเป็นเบอร์ เอส เอ อี เจ็ดสิบห้า ดับเบิลยู ทับเก้าสิบ นะครับ ตัวนี้ก็ผมพยายามหาเบอร์ใกล้เคียงเนาะไม่ได้ซื้อของศูนย์ ก็ใช้เบอร์ W โทษทีครับ เอส เอ อี แปดสิบ ดับเบิลยู เก้าสิบ นะครับ ก็ปริมาตรที่ต้องใช้นะครับในการถ่ายเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร ซึ่งตัวนี้หลอดหนึ่งจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้ สอง หลอดแล้วก็ หลอดสุดท้ายเนี่ยจะต้องตวงนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันไม่ over spec ที่ control นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรา มาทำไปด้วยกันเลยครับว่า ตอนที่เปลี่ยนเนี่ยไม่ยากนะครับ มี เราก็ต้องเริ่มต้นจากการถอดนะครับ เพื่อถ่ายน้ำมัน ทิ้งไปก่อนนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ จะมี แหวนนะครับ แหวนซับอยู่ นะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ รู้สึกว่าผมจะเปลี่ยนไปแล้วรอบหนึ่งเนาะของเดิมมันจะไม่ใช่สีทองแดงนะครับ อันนี้คือเปลี่ยนไปแล้วรอบหนึ่ง ก็น่าจะยังใช้ซ้ำได้อยู่ครับ โอ้ โทษนะครับ อันนี้ข้างล่างไม่ใช่ ข้างล่างไม่ใช่น็อตหกเหลี่ยมนะครับ เกือบแล้วนะครับ โอเค เบอร์สี่สิบห้านะครับ จะต้องใช้ ที สี่สิบห้านะครับ นี่เพื่อนเห็นไหมเนี่ย เนี่ยนะครับ หัวนี้นะ สี่สิบห้าโอ้ย เกือบครับ เกือบงัดกระจายไปแล้วเมื่อกี้ ก็ตัวนี้ นะครับจะเป็น โบทมี มีโอลิงนะครับ เห็นไหมมีโอลิงอยู่ เป็นยางนะครับ ก็ต้องตรวจเช็คนะครับว่าโอลิงเนี่ย เสื่อมสภาพหรือเปล่านะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเราใช้ซ้ำไป อาจทำให้ ซีลน้ำมันไม่อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวรอมันถ่ายสักครู่นะครับ โอเคตอนนี้ก็ถ่ายเสร็จแล้วนะครับผมก็กำลัง ประกอบใส่ ตัวโบนใต้ไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาขัน torque กัน นะครับ torque อยู่ที่ยี่สิบนิวตันนะครับเพื่อน เมื่อกี้เช็ค O-ring แล้วนะครับก็ยังอยู่ในสภาพดีอยู่ นะครับก็น่าจะยังใช้ซ้ำได้นะครับ โอเค ยี่สิบนิวตันนะครับ เดี๋ยวเรามาเติม นะครับ น้ำมันเฟืองท้ายกันเลย นะครับที่หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตรนะครับ ก็ นะครับของตัวที่ผมเอามาใช้เนี่ย หลอดหนึ่งมันหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ อันนี้ก็สะดวกนะครับไม่ต้องมาตวง ก็ค่อยๆนะครับเดี๋ยวมันจะ หยดนะครับ เติมเรียบร้อยแล้วครับก็ เราก็จะปิดนะตัว ปลั๊กด้านบนเนี่ยนะครับ ก็อันนี้มันจะเป็นแหวนที่ผมน่าจะผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับของเดิมมันจะไม่ใช่ทองแดง นะครับก็สังเกตดูนะครับว่าวงของมัน สภาพมันยังดีอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้ามันไม่มีรอยหรือว่า มีการกดลึกนะครับ เนี่ยยกตัวอย่างด้านนี้เหมือนคล้ายๆมีการกดลึกอยู่ ในนี้อาจจะไม่โอเคนะครับถ้าเรามีของใหม่ก็ควรจะเปลี่ยนไปเลยนะครับ จริงตัวนี้ก็แนะนำว่าควรเปลี่ยน นะครับ ความสะอาด surface นะครับ พื้นผิวด้านหน้าตรงนี้นะครับ จะได้ ทำให้ไม่มีเลย เศษฝุ่นหรือสิ่งสกปรกไปอยู่ใต้แหวนนะครับ ก็จะทำให้เกิดปัญหาซีลไม่ได้นะครับ ทำความสะอาดตัว โบนนะครับ มันมีสเปรย์ทำความสะอาดคราบมันนะครับ คราบน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะครับก็จะดี โอเคครับ ก็ ตัวทีสิบสองมิลนะครับ ยี่สิบ นิวตัน เหมือนข้างล่างครับผม โอเค เป็นอัน เรียบร้อยในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ